สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ววันนี้สิงโตมากินปลาทูตัวใหญ่นะครับ
ปลาทูก็มีตาด้วย
ปลาทูก็มีตาด้วยเดี๋ยวปลาทูให้กิน ให้กินปลาทูกันเถอะ
ต้องไป อันดับแรกต้องไปเอาช้อนก่อน
ฮะ
อันดับแรกต้องไป
ไปเอาช้อนเหรอสิงโตไปเอาช้อนอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ กินปลาทูครับผม ปลาทูปลาทูโอ้ยกินตาเหรอ กินตาปลาทูสิงโตชอบกินตาปลาทูเดี๋ยวพ่อเอาให้ ไปแล้วตาไปแล้วนี่ไงกลมๆมันอยู่ข้างในวะลูก เอาทางนี้ทางนี้มาพ่อเจาะให้
แกะแคะเลยอันนี้แคะเลย
เอาเจาะเอง แคะเลยแคะเลยสิงโตแคะปลาตาปลาไปกินนะครับ ชอบกินตาปลา อ้ำกินข้าวด้วยกินข้าวโชว์หน่อย ข้าวโชว์หน่อย อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำกินข้าวโชว์หน่อยครับ เร็ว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  โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ้ำอ้ำคนเก่ง เร็วเร็วเร็วถ่ายคลิปอยู่ด้วยนี่ถ่ายคลิปด้วยนี่ กินเร็วอ้ำอ้ำอ้ำ โอเค หายแล้วเดี๋ยวค่อยมากินอีกก็ได้ลูก ไป แอบ ไปกิน กินแล้วก็ไปเล่นเดี๋ยวเคี้ยวหมดแล้วก็มานะลูก เคี้ยวหมดมานะเดี๋ยวพ่อแกะไว้ให้อีกนะครับ สิงโตมาแล้วนะครับเดี๋ยวสิงโตจะมาแกะตาตัวที่สอง ตัวที่สองครับตัวนี้ มีช้อน แกะกินตัวไหนลูก
ไม่ใช่ไปดู
ไม่ใช่ไปดูอ้าว แกะครับ โอ้อันนี้ได้เต็มเต็มตาเลย อ้ำอ้ำ ว้าว กินข้าวด้วยกินข้าวหน่อยครับ กินข้าวหน่อยครับ สิงโตครับนี่กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย โอ้มันติดอันนั้นอยู่ เอ้ากินข้าวครับ อ้ามเก่งมากนะครับ ได้ไปอีกหนึ่งคำ หมุนหมุนติ้วติ้วหมุนหมุนติ้วติ้วไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ กลางคืนมันไม่ค่อยโฟกัส เอาไปแล้วไปแล้ว อ้าว ไปแล้วเหรอ
ใช่ ตาหมดแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไม่ได้เลยตาหมดแล้ว
เหรอครับ เฮ้ยมันเหลืออีกข้างหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวเราพ่อพลิกให้
ไปก่อน
เอาเหลืออยู่เหลืออยู่มากินก่อน นี่เหลือตาอีกตาหนึ่งอยู่ นี่ โตมาเร็ว โตครับ มาคนเก่งเร็วมาถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปด้วยเร็วกินตาปลาทูด้วย มาแล้วนะครับ มากินสิงโตแกะกิน พร้อมกับอ้ำเข้าไป กินด้วย สิงโต อ้ำอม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 กินข้าวเองเลยไปเก่งมาก กินข้าวเองเลยนะครับวันนี้ สิงโตเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็เหลือตัวนะครับ แล้วใครจะกินล่ะครับทีนี้ตัวถ้าไม่ใช่พ่อ ที่จะช่วยสิงโตกิน อีกส่วนหนึ่งที่สิงโตชอบก็คือ หนังนะครับหนังปลาทูเดี๋ยวจะลอกหนัง กินหมดเป็นหนังไก่หนังปลานะครับชอบกิน แต่พ่อต้องกินเนื้อนะ <laughs> เนื้อพ่อกินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนัง ไก่พวกนี้นะครับลอกกินหมดนะครับพ่อต้องกินเนื้อหนังไม่ได้กิน
นะ
คำที่หนึ่งเอ้าตกเดี๋ยวไหม พ่อทำให้ไหม นี่ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเอาหนังที่ตัวชอบ หนังอยู่ตรงนี้ ถ่ายมือหนึ่ง แล้วก็จับมือหนึ่ง
ทำไมเอาหนังเอาเนื้อด้วย
มือหนึ่งมันยากหน่อยนึงเอ้า มากินเร็ว
ทำไมไม่กินปลานิล
ฮะ ปลานิลเราไม่กินปลานิล
นั่นแหละ
ฮะ
ปลานิล
ปลานิลเรากินบ่อยแล้วครับเมื่อวานก็กินครับ เราก็เลยไม่กินครับ วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนมากิน ปลาทูแทนนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งคำอ๋อ นี่กินคำนี้ โอเคสองคำแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกกี่คำลูก กินข้าว เดี๋ยวกินเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกินเรื่อยๆตอนนี้ได้ น่าจะ5 คำแล้วนะครับรวมตา นะครับรวมตา มาแล้วคำสุดท้ายคำที่3สิงโตบอกว่าอิ่มแล้วครับ3 คำนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะได้10 คำอยู่ นะครับ10 คำ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะกินนมนะครับกินนมเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลย นะครับ ไดโนเสาร์ดูที่นอนคนไม่มีสิทธิ์นอน มีไดโนเสาร์ได้นอนนะครับ โอเคสิงโต bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
bye กินข้าวกันนะครับ